อนิจจังเนี่ย มันก่อตัวอยู่ตลอดเวลามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมล่ะ มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลามันจะคงทนสภาพเดิมได้ยังไงเพราะนั้นทุกขะก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้าทุกขลักษณะลักษณะที่ไม่คงทนในสภาพเดิมเป็นยังไง ฮะ
ก็มันก็
ลักษณะที่ไม่คงทนในสภาพเดิมคือ
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
มีแล้วหายไป เกิดแล้วดับไป ใช่ไหม
เกิดดับ
มีแล้วหายไปอืม
เกิดดับ
ใช่ มีแล้วกลับไม่มีเกิดแล้วก็ดับ
อืม
เกิดดับ
อย่างเงี้ยคือลักษณะของ สิ่งที่ไม่คงอยู่ในภาพสภาพเดิม อนัตตาคืออะไร
ไม่ตัวตน
ลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนลักษณะที่ไม่เป็นตนของมันเองไม่ใช่ตัวของมันเองคืออะไร
คือความที่มันไม่สามารถอยู่ในส
ก็ขันธ์ห้าไงไม่ใช่เรา
ขันธ์ห้าอีกกันเลยฮะ
นั่นแหละ
เข้าใจยัง
หลักเดียวกัน
มันจะหนีไม่พ้นขันธ์ห้า
เนี่ยหลักเนี่ยธาตุสี่ขันธ์ห้าเองมันเพราะมันเป็นอนัตตาธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นอนัตตายังไง
ไม่ใช่ของเรา
ควบคุมก็ไม่เพราะคำว่าอนัตตาถ้าถ้าดูในอนัตตอนัตตลักขณสูตรนะก็จะบอกว่าควบคุมบัญชาไม่ได้ควบคุมธาตุสี่ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้ไหม
ไม่ได้
ควบคุมขันธ์ห้าให้คงตัวอยู่ในตัวของมันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ควบคุมจิตให้อยู่ในกุศลธรรมอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ปล่อยมันสิใช่ไหม งั้นมันอยากจะคิดอกุศลก็ปล่อยมันคิดสิ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนถ้าปล่อยมันคิดไปแล้วมัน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 ไม่ให้กำลังมันเหรอ
ก็ใช่สิ
มัน
ไม่
ก็กำลังมันก็เยอะสิมันก็คิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ต้อง
พี่ ปล่อยมันคิดแต่เราก็ต้องรู้มันไง
ตัดมัน
บังควบคุมบังคับ
มันจะไม่ไม่ไม่มันจะรู้แต่พอนานถ้ามันมากมัน
ควบคุมบังคับมันได้ไหมล่ะเอา
ไม่
ไม่ได้
พูดง่ายๆไม่ได้แล้วทำยังไง
ได้ ก็ต้องสร้างสร้างสิ่งดี เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน
ไม่ก็เมื่อรู้ว่าบังคับไม่ได้ก็รู้ว่านี่คืออนัตตา
นี่คือ
นี่คืออนัตตา
พักหนึ่งเนี่ย
คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ก็เอาทำไป
เมื่อเราเข้าไปรู้ว่านี่คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันจะหยุด
บอก อืม อืมใช่มันจะอยู่โดยอัตโนมัติ
มันก็จะ วาง
ใช่ไหมสติจะเกิด เนี่ยวิธีของพระพุทธเจ้าแยบยลมากนะทีนี้ อนัตตลักษณะลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตน
อืม
คืออนัตตาน่ะมันเป็นแบบไหน อนัตตาคืออนัตตาคือธาตุสี่ขันธ์ห้า
ธาตุสี่ขันธ์ห้า
อนัตตาคือลักษณะที่มันควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้
ก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้า
คืออนัตตา สภาพที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดคืออนัตตา
ไปสรุปว่าสัพเพธัมมาอนัตตาอะไรเนาะ
อืม
มันก็ลงตรงที่อนัตตาสรุป
รวมรวมทั้งหมด
อนัตตา
ลงไปที่นั่น
ธรรมทั้งหลายทั้งแหล่